สวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชม วันนี้ เราจะมาเล่นเกมโปรใน Steam กัน King Crab ราชาแห่งปู อัพ damage ก่อน โอเค เก็บเงินก่อน โอเค เอาก็เก็บครบแล้วนี่ ทำไมมันขึ้นสัญลักษณ์ว่ายังไม่เก็บครบแล้วนี่ อะไรเนี่ย จะมาเร็วๆนี้ 16 ชั่วโมง โหมดพิเศษ ไม่มีคลิปจะลง ไม่รู้จะลงเกมอะไรดี ไหนดูซิ เราจะไปหาจุดเริ่มต้นปลอดภัยตรงไหนดี มันเถื่อน แถวนี้มันเถื่อน คนโดนบอทลุมตี ปูมันจะเดิน ได้ข้างๆเดียว เดินเป็นตรงๆไม่ได้ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห โดนแล้วไงมาถึง จบเกมเลย เอาใหม่ มาถึงเราก็โดนเลยอ่ะไม่มีอาวุธด้วย เมื่อกี้ไปตายอยู่ตรงไหนนะ โอ้นี่ไง ไอ้ข้างบน ไปแก้แค้น เราต้องรีบขยายร่างให้ไวที่สุด ขนาด 21% ละ ขยายร่างให้ไวที่สุดจะได้ไปแก้แค้น การเดินทางค่อนข้างไกล หวังว่าจะไปทัน ตอนนี้เรามีเป้าหมาย โอ้ ใกล้ๆเราเลยนี่นะ ขอนทอ โอ้ มีสมบัติ เจอค้อนทอเข้าไป ค้อนทอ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 ตีหัวแตก เอาหาคนก่อน ไอคนที่มันฆ่าเรา อยู่ด้านบน มี quest ในแก้แค้นด้วย แก้แค้น บังอาจมาก ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วไง ตัวใหญ่แล้วไงมีมีดพิษอะ มาซ่าดิ เจอแก้แค้น มันต้องเกิดอยู่แถวๆนี้แหละ ใช่มันต้องเกิดแถวๆนี้แหละ ได้ข่าวว่าซ่านักเหรอซ่านักเหรอ คุณด้วยอีกตัวหนึ่ง ซ่านักเหรอ โดนแช่แข็ง โอ้ยโอ้ยบอดบอดโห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 ด สู้ดาบในตำนานไม่ได้ ฆ่าไป3คน มีดพิษ ดาบน้ำแข็ง จุดฟาร์ม ต้องคอยดูแผนที่ไว้ดีกว่า โอเค ราชาอยู่ด้านบน ราชินีอยู่ตรงกลาง บอส ตอนนี้ขนาดจะถึง 100% ละ นี่มัน โอ้ จบกัน มันเก็บปืนเราไป โอ้ย โดนแล้ว หงายท้องด้วย เก็บซี ฟาด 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 94 จะ 100% ละ โอ้ มันถือดาบคาตานะ มันอะไรเนี่ย ดาบมนุษย์อยู่ ได้วางไข่ ขโมยอาวุธฉันเหรอ ไปไหนละ โอ้ เจ๋งเหรอ เจ๋งเหรอ ตอนนี้ตัวใหญ่แล้ว ซ่า ซ่า โอ้ รอดตายหวุดหวิด รอดตายหวุดหวิด หาอาวุธไปไล่ตบมันรอบหนึ่ง ตีเลือดไม่ลดเลยนะเฟ้ ซ่าแล้วเพื่อน อ้าว ได้เป็นราชาแล้ว เป็นคิงแล้ว โอ้โห มันมีกุ้งมีคาตานะ ขอชั้น ขอชั้น โอ้ย ซ่าเหรอ ผมมาดิ ต้องการอาวุธ อ๋อ อ๋อ อ๋อสวยแล้ว วิ่ง วิ่งดิ วิ่งดิ ไม่ <laughs> โอ้โห ตายง่ายๆเลย ตายง่ายไปไหน มันคุมยากมากเวลาเดิน ตอนนี้เรายังเป็นราชาอยู่ ต้องการอาวุธ ถ้าทางหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยง เดี๋ยวยุคสมัยเราจะจบ ตอนนี้เป็นคิง จะเอาให้ได้ ว่างั้น จะเอาให้ได้ ว่างั้น ขนาด100กว่าแล้ว โอ้โห นี่มันขวด ตีหัวแตกไปสิ เก่งนักเหรอ พยายามจะฆ่าบอสนี่ได้ โอ้ย โดนแล้วไง โดนแล้วไง กินเพื่อขยายพลัง ค่อยๆหลอยบอสไปเรื่อยๆ เรากินอาซิลปัส โอ้ มันโดนแล้วไง หนีด้วยไม่มีอาวุธสู้กับมัน หาอาวุธก่อน หาอาวุธก่อน โดนหงายท้องทีไรเกือบตายทุกที ไม้ตะบอง อย่างนี้ต้องแจม อย่างนี้ต้องแจม แก้แค้น หาอาวุธ ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งใช้พลังงานเยอะเลือดลดรัวๆเลยต้องหาของกิน ขนาดสูงสุด ด้านบนสินะ มันใกล้ตายยัง ใกล้แล้วนี่นา โอ้ยโดนแล้วไงโดนแล้วไง โอ้โหเกือบ โดนแช่แข็งอีกหาของเพิ่มเลือดก่อน เอาเราไม่ได้เป็นราชาแล้วเหรอเอายังเป็นอยู่นี่นึกว่าไม่ได้เป็นละ เราโดนไล่ฆ่า โดนบอทไล่ฆ่า คิง แตกไปสิบอสเหรอ ขาดตัวเอตัวเดียว โอ้โห ซ่าเหรอใครมันซ่า ใครมันซ่าโคตรคิง เดอะคิง ใครมันซ่า กลับร่างเดิมแล้ววิ่งดีครับรออะไร เลือดหมดด้วยคือเลือดทำไมมันลดเยอะอย่างนี้ โอ้จะตีบอสซะหน่อยไม่ได้ตีเลย คนมันมาขวางทาง เราจะตาย ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งกินพลังงานใช้พลังงานเยอะ โอ้ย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 ตัวแตก จบแล้วยุคสมัยฉัน จบจริงๆไม่มีตายเกิดแล้วเอา no ไม่มีก่อตายเกิด ไม่มีหัวใจ ร่างกายที่สะสมมาหายหมด โอ้โห จบกัน ความยิ่งใหญ่ เป็นราชาได้ไม่นาน เป็นราชาได้ไม่นาน ครับสูญเสียความแข็งแกร่งลง โอเค สุ่มไป กาชา โบแวมไพร์มา จะได้เลื่อนขั้น พลังโจมตี700ละ สำหรับ part นี้ก็จบไว้ตอนนี้เจอกันใหม่เกมหน้าบ๊ายบายจ้า กดไลค์กดแชร์